สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับยูกิ เพ็ญผกานั่นเอง ซึ่งปกตินะคะเราก็มีการมาอัปเดตเรื่องราวของยูกิกันเนี่ยบ่อยๆอยู่แล้วนะคะสำหรับยูกิเองก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยผลงานของเธอเนี่ยคือจะต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะคะถ้าพูดถึงแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลงานเพลงผลงานคอนเสิร์ตนะคะแต่ว่านอกจากนั้นที่แบบว่าได้รับความสนใจแล้วก็หลายๆคนเนี่ยต่างพูดถึงนะคะก็คือเป็นผลงานละครนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องสิงโตลำซิ่งถือได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่แบบว่าถ่ายทำกันเนี่ยมาอย่างยาวนานตอนนี้หลายๆคนก็ยังแบบคาดเดาบทของยูกิไม่ได้ว่าเธอเนี่ยรับบทเป็นอะไรนะคะแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยจะประมาณไหนนะคะก็เหมือนว่าถ้าพูดถึงเรื่องย่อเรื่องคร่าวๆที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะแบบว่าได้มีการอ่านหรือว่าได้มีการ ฟังคร่าวๆก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมของหมอลำอะไรอย่างนี้นะคะกับแบบว่า วัฒนธรรมสิงโตเชิดสิงโตอะไรอย่างนี้นะคะก็คือจะแบบว่าเข้มข้นแค่ไหนแล้วก็จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรเราก็จะได้รับฟังแล้วเราก็จะได้ดูนะคะจากเรื่องนี้ตอนนี้หลายๆคนก็แบบว่ารอดูกันเยอะมากๆแล้วยูกินะคะเธอก็เรียกได้ว่าทุ่มเทมากๆแล้วทุกครั้งที่ไปกองถ่ายเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นได้เลยว่ายูกิเองเธอก็อัปเดตแล้วก็มีความสุขมากๆเพราะว่าเรื่องนี้จะต้องบอกว่านักแสดงเนี่ยคับคั่งจริงๆทั้งนักแสดงนะคะพี่ๆนักร้องพี่ๆนักร้องหมอลำนะคะต่างๆก็คือรวบรวมอยู่ในเรื่องนี้เนี่ยเยอะมากๆเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่ารวบรวมศิลปินนักแสดงเนี่ยคับคั่งเลยเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่ามีใครบ้างแล้วก็แต่ละคนเนี่ยรับบทเป็นใครกันบ้างนะคะรับรองว่าเรื่องนี้เนี่ยก็สนุกสมการรอคอยอย่างแน่นอนแล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกใหม่นะคะแล้วเราก็เห็นความทุ่มเทของนักแสดงทีมงานทุกคนแล้วก็คือน่ารับชมจริงๆนอกจากนั้นเนี่ยนะคะอย่างล่าสุดนะคะสำหรับยูกิเองเนี่ยนะคะก็เหมือนว่าเธอเนี่ยก็ได้มีการแชร์รูปพี่ๆในกองถ่ายนะคะก็เหมือนว่าจะเป็นแบบพี่นุกธนดลพี่เอ็กซ์แล้วก็อีกหลายๆคนเลยที่แบบว่าได้มีการถ่ายรูปด้วยกันขณะที่แบบรอเข้าฉากอะไรอย่างนี้นะคะแล้วยูกิเธอก็บอกว่าเอ็นดูพวกพี่ๆในแต่ละรูปมากเลยโดยเฉพาะแบบ รูปนี้ที่พี่ๆเนี่ยทำท่าน่ารักนะคะก็คือพี่ๆในกองถ่ายเนี่ยดูแลยูกิเนี่ยดีมากๆแล้วก็เอ็นดูเธอเนี่ยเหมือนน้องสาวคนนึงเลยเพราะว่าเรียกได้ว่ายูกิเองเนี่ยก็เป็นน้องเล็กในกองถ่ายเลยก็ว่าได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเธอก็อายุเพียงสิบเจ็ดปีเท่านั้นพี่เนี่ยก็น่าจะเอ็นดูในการทำงานของเธอนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยตั้งใจทำงานมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามุ่งมั่นแล้วก็มีสัมมาคารวะมีความน่ารักก็เลยทำให้พี่ๆในกองเนี่ยเอ็นดูครั้งนี้นะคะยูกิเธอเห็นภาพนี้ของพี่ๆขณะที่แบบ รอเข้าฉากเนี่ยก็ทำเอาเธอเนี่ยประทับใจแล้วก็เอ็นดูพี่ๆถึงขนาดที่จะต้องแบบว่าเอามาลงสตอรี่เลยนะคะก็ถือได้ว่า เป็นภาพที่น่ารักแล้วเราก็เห็นมิตรภาพที่ดีนะคะกับยูกิแล้วก็พี่ๆในกองถ่ายก็เรียกได้ว่าครั้งนี้ก็คือเป็นกองที่สนุกสนานเราก็มักจะเห็นสีสันเห็นความคึกคักสนุกสนานเนี่ยปล่อยออกมาอยู่เรื่อยๆก็ทำเอาครั้งนี้หลายๆคนเนี่ยก็ต่างรอชมนะคะหลายๆคนเนี่ยก็ต่างตื่นเต้นนะคะกับละครเรื่องนี้เนี่ยมากๆเลยนะคะยังไงก็สามารถ รอติดตามกันได้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาแบบว่าพูดถึงเอามาอัปเดตกันเนี่ยอย่างแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างแบบว่าพูดถึงกันหลายๆคนเนี่ยก็ต่างแบบว่าอัปเดตกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะยังไงก็ต้องมารอติดตามกันเดี๋ยวเราก็จะเอามาพูดถึงกันเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับ เรื่องนี้นะคะสิงโตลำซิ่งก็น่าจะใกล้ on air แล้วก็น่าจะปิดกล้องแล้วตอนนี้เนี่ยก็คือเข้มข้นมากๆเลยในการถ่ายทำในการแสดงในครั้งนี้นั่นเองนะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลยนะคะที่เราเนี่ยก็ได้เห็นกันแล้วแฟนๆเนี่ยก็ต่างมาว่ามีการพูดถึงกันนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องสิงโตลำซิ่งนั่นเองและนี่แหละค่ะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ